สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำดอกบัวที่เคยทำแล้ว แต่มีคนแนะนำว่าดอกบัวที่ทำปลายไม่แหลมเลย เอ่อ มนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยอมรับนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็ทำตามแบบที่สอนมา ทำดอกที่เป็นดอกตูมก่อนเนาะ ดอกตูมเนี่ย เอ่อ กลีบก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ กลีบแบบนี้ก็พับ ถ้ามันเป็นกระดาษที่มีแดงกับสองข้างนี้เยอะๆเนี่ยนะคะ เก็บด้านแดงเยอะไปเลย เพราะว่าถ้ามีแดงเยอะล่างๆเนี่ยบางทีเราจะแม็กไม่ค่อยถูก มันจะไปดันอันอื่นนะคะ พับเข้ามาเสร็จแล้วก็พับครึ่ง เคยทำแล้วแหละเนาะ นี้ก็พับจากเส้นกึ่งกลางเนี่ยเส้นหนึ่งไว้นะคะ เส้นกับอีกนิดนึงอะเส้นเศษหนึ่งส่วนสี่ประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ดอกกลีบเล็กๆเนี่ยก็ให้กระเถิบเข้ามาเป็นเซนครึ่งนะคะ อยากได้ดอกเล็ก ก็ใช้ทั้งหมดเนี่ย ตัวดอกตูมเนี่ย ก็จะทำขนาด ยี่สิบ กลีบ จริงๆสมัยอาม่าทำเนี่ย ยี่สิบห้า ก็มี สามสิบ ก็มี แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนาะ มันก็จะอ้วนใหญ่ หรือบางทีอาม่าก็ใช้พับกลีบเล็ก กลีบเล็กๆเนี่ยก็จะได้ถึง สามสิบ กลีบ แต่เราเอาเดี๋ยวนี้กระดาษแพงนะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราโดนคอมเพลนเรื่องรักโลกเนาะ เราก็เลยลดเหลือ ยี่สิบ กลีบวิธีนะคะ พับให้เอานิ้วเราวัดตามที่เราคิดว่าเราจะประมาณไหน อันตรงเนี้ยจะต้องเท่ากัน หรือใกล้มากที่สุดนะคะ ให้มันเสมอกันดอกเราจริงๆดอกใครดอกมันนะคะ ว่าเราจะทำไซส์ไหน อันนี้ก็ประมาณนี้ เอานิ้วเนี่ยโคนนิ้วเลยแตะโคนนี้ ทีนี้คนนิ้วสั้นก็ นี่ก็เป็นคนนิ้วสั้นเลย บางคนก็จะยาวกว่านี้ ก็จะประมาณ เจ็ดเซนค่ะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณหกเซนครึ่ง เจ็ดเซน ประมาณนี้นิดหน่อย แล้วแต่ว่าเราจะแค่ไหน นิ้วเราเนี่ยนะคะ หกเซนครึ่ง เจ็ดเซน แล้วก็พับเข้ามา นี่ เวลาเนี่ยกดตรงนี้ให้แน่น แล้วดัน เอานิ้วเนี่ย ดันตรงรอยพับเนี่ย พับเส้นตรงเนี่ยค่ะ ดันเข้ามา แล้วก็รีดไป ถ้าตรงเนี้ยยาวออกไปนี่ เราจะต้องขยับออกมานะคะ ไม่ให้เขางุ้มมาก แต่ถ้าสั้นเนี่ย เราก็จะประมาณนี้ค่ะ สั้นเนี่ยจะประมาณสองเซน แต่ถ้ากระดาษยาวเนี่ย ปลายก็ต้องสองเซนเท่าเดิม อย่าให้มันเข้าไปลึก ถ้าตรงนี้สองเซนปลายมันจะเป็นสองเซนครึ่งถ้ายาวนะคะ อันนี้ เอ่อ บางคนถามมาว่าทำไมไม่เท่ากัน เพราะว่าอยู่ที่เราด้วยค่ะ ทั้งหมดเราจะทำที่ ยี่สิบกลีบ แต่ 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 ด้วยความที่บอกว่าแต่ละกลีบเนี่ย ปลายมน มีคนบอกว่าปลายมน เอ่อ ทรงดอกบัวมันมนเกินไป ก็เลยจะต้องมีอีกกลีบหนึ่ง กลีบนี้จะเป็นกลีบที่เราขึ้นต้นห้ากลีบแรก ขึ้นต้นห้ากลีบแรกเราจะพับคนละทาง แต่เดิมเราจะพับฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เก็บสีแดงนี่เข้าไป แต่เนี้ยเราจะพับกลีบบนให้ยาวเพื่อให้ปลายแหลม เพราะฉะนั้นเราจะพับทางนี้ค่ะ พับทางเนี้ย เอาทางตั้ง เดิมลงแนวนอน แล้วพับแนวนอนแบบนี้ แต่อันนี้กลีบกลางที่เขาบอกว่าเราไม่แหลม เราจะทำแหลม เราก็เลยต้องมาพับสีทางนี้ ลองดูนี่ แล้วก็พับสีแดงนะคะ หน้าตาเดียวกัน แต่ตัวที่เกยเนี่ยค่ะ เราจะเกยทั้งหมดสองเซนเลยนะคะ เราจะเกยทั้งหมดเซนครึ่งเกือบเกือบสองเซน นี่ค่ะ เซนครึ่ง เกือบเกือบสองเซน แต่ถ้าอยากได้กลีบที่มันดูเล็กเรียวยาวเนี่ย ใส่ไปเลยสองเซน สองเซนเลย นี่นะคะ จากตรงกึ่งกลางนี่นะ สองเซน แล้วตรงนี้ เมื่อก่อนเนี้ย เมื่อกี้เราทำเท่าไหร่ เจ็ดเซนใช่ไหม ตรงนี้เราก็จะเลื่อนมาเป็นแปดเซนนะคะ เลื่อนมาเป็นแปดเซน ตรงนี้ ระยะ สองปลายด้วยความแบบยาวอ่ะ เราจะต้องขยับหน่อย ยังไงให้ปลายประมาณนี้ ก็จะได้อย่างนี้ เดี๋ยวเรามารวบรวมทำอันนี้กัน เดี๋ยวนับกลีบมาก่อนเนาะ กลีบให้ครบก่อน ทุกครั้งที่ทำนะ ควรจะนับกลีบมาให้พอดี นับกลีบมาให้พอดีก่อนนะคะ เราจะทำดอกตูมที่ ยี่สิบ กลีบ เราจะเริ่มทำเลยนะคะ ทำตรงกลางก่อน ทริคมีเยอะเหลือเกิน เวลาพับนะคะ จะซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้ทางเดียวกัน และเวลาประกอบให้ประกอบเอาด้านที่เล็ก นี่มาประกอบด้านเล็ก เอามาเข้ามาชน อันนี้เป็นเรียกอะไร ขวาทับซ้ายนะคะ อันนี้คือขวาทับซ้าย เราก็จะได้อย่างนี้ อันนี้มาชนกัน เป็นตัวเริ่มนะคะ และเอาตรงนี้ออกฉีกออกมาประมาณสองเซนนะ นะคะ แล้วขยับออกนิดนึง ตรงนี้สองเซน ตรงนี้ออกมาสิบครึ่งเซน จับให้มั่น คลิปตรงนี้ก่อน และก็มาจับตรงนี้ครึ่งเซน ดัน เอามือดันตรงกลาง หาแม็กยาวหน่อยก็ดีนะคะ จะได้ปิด ลูกแม็กตัวบนมิด อันที่สองนะ ทำเหมือนกันเลย เอานี้มาวาง ก็จับอันนี้มาสองเซน ดึงให้ตึง จับอันนี้มาสองเซนนะ ก็จะหาจุดได้บางทีก็นะคะแล้วก็ขยับออกไปครึ่งเซน เปิดตรงนี้ครึ่งเซน แล้วก็นี้ใส่ให้ลึก ต้องอยู่ในนี้นะ อยู่ในอันนี้นะ อย่าไปคล่อม คล่อมแล้วเดี๋ยวมันจะเคลื่อน เคลื่อนแล้วมันจะไม่กลับมาละนี่นะคะเหมือนเดิม ดึงให้ตึง ตรงนี้สองเซน จับให้มั่น คลิป ลูกหนึ่งอ่ะก็ใช้เวลาพอสมควร ถึงจะทำนานๆคล่องๆก็เถอะ กระดาษแต่ละแผ่นเนาะ มันก็ไม่เสมอกันหรอก เย็บ เพราะฉะนั้นเวลาพับเนี่ย ถ้าจะพับเองก็ดี แต่ถ้าให้คนอื่นพับก็ต้องให้คนพับคนเดียวนะคะ มือเดียวอย่าเอาหลายๆมือมาผสมกัน ถ้าผสมกันหลายมือ ไม่เวิร์ก อันนี้เกิน แล้วก็มาเข้าดอก ก็เหมือนกันนะคะ มันก็จะดันเข้าไป มันจะชิดพอดี ตรงนี้สองเซนเอาข้างบนวาง ทีเนี้ยข้างบนเราจะแม็กไม่ได้ละ จับให้มั่นนะคะ ตรงนี้ก็เหน็บกันดีนะ พับตรงนี้ พับสองทบก็ได้ค่ะ ถ้าตัวแม็กเราสั้น ถ้าแม็กเรายาวแบบนี้ก็ ทีเดียว ก็จะได้แบบนี้ สนิท มันจะเข้าดอกนะคะ เราวัดระยะเมื่อก่อนน่ะ เราจะทำสามเซนครึ่งที่ว่าดอกป้านๆ เดี๋ยววันนี้เราจะกระเถิบมาที่สี่เซน สี่เซนก็คือวัดระยะเลย นี่ค่ะ เอาตัวเขียวนี่ เมื่อก่อนเราจะทำสามเซนครึ่ง อันนี้กระเถิบขึ้นมาอีก เป็นสี่เซน สี่เซนมันจะทำให้เราแหลมขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้ตรงกลางนะ วัดระยะสี่เซน ยาวพอสมควรนะ แล้วก็คลิปเลย จับ ถ้า เราก็จะเห็นว่ามันยังตรงอยู่ เราจะมองเห็นแนวสองอันนี้ระยะ นะคะ แล้วก็ดึง ดึงตัวล่างให้ตึง เอาตัวบนมาวางแบบโค้งๆ คลิปเลย เหมือนกัน วางค่ะ จุดกึ่งกลางเท่ากันหรือยัง เท่ากันเสร็จวัดระยะ แล้วก็คลิกฝั่งนี้ก่อน รูด นี่นะคะ นี่นะคะ สี่เซน ตรงกลางตรงนี้ เราก็จะทำแค่กลีบที่ที่สองนี่แหละที่เราจะวัดระยะ กลีบต่อไปเราก็ไม่ต้องวัดแล้ว เพียงแต่ว่าเราพอได้ระยะที่ดีกลีบต่อไปมันก็จะพอดี นะ ทำไมต้องหันทางนี้ เพราะว่าเวลาเราทำยังไงเราก็ยังมองเห็นว่ามันตรง แต่ถ้าเรากลับหลังหัน ให้ตัวดอกหันออกไปอีกฝั่งอะ เวลาที่เราแม็กอะ ถ้าเรากลับหัวไปทางนี้ เราจะไม่เห็นอะ เห็นเนี่ยสายตาที่พุ่งไปอะความลึกอะ มันไม่เสมอค่ะ อันถ้าใครเริ่มทำให้ทำทรงนี้เลย จับหัวให้ได้แล้วจะงานจะง่าย อันที่สามนี่นะคะ แค่แตะค่ะ เอาปลายเนี่ยแตะขึ้นไว้ตรงนี้ แตะตรงนี้เลย จึ้ง นิดเดียวให้มันเลย ติ่งหนุ่ยมาประมาณ ครึ่งเซนก็พอ เราจะแตะวาง เพราะเราต้องการความ ทรง ทรงให้ ดูปลายเรียว วัดกึ่งกลางนะคะ ถึงจะแตะตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาดูตรงนี้ว่าระยะ โอเคไหม แล้วก็เปิดเคลื่อนแล้วก็กระทับเข้ามา ค่ะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะ แตะตรงปลายนิดนึงแค่พออยู่ ใครดูใครทำแล้วติชมยังไงมาคุยกันได้นะคะ มีคนบอกว่า ดอกบัวเป็นสิ่งที่ทำยากจริงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ สอนมาเยอะแล้วรู้สึกขาดความมั่นใจเลยเพราะว่าเขาทำไม่ได้อะ สอนแล้วคนทำทำไม่ได้นี่คนสอน ขาดความมั่นใจ อาม่าคนที่เป็นต้น เริ่มต้นที่สอนนี่ก็ก็ไม่อยู่แล้ว นี่นะคะ เราก็จะได้ทรงนี้ค่ะ แหลมขึ้นเนาะ เราจะเอาแค่ยี่สิบเพราะฉะนั้น อันนี้เราพับแล้วค่ะ พับปลายนิดนึงพับตรงเนี่ยพับตรงแหลมๆเนี่ย ให้เขาเสมอกับตรงกลาง ให้เขาเสมอเสร็จแล้วเราก็ อันนี้เลยขึ้นมานะคะอันนี้ต้องเลยขึ้นมาสักเซนเซนกว่าๆก็ได้ แล้วก็กดตรงกลางลงไป แล้วก็ลูดให้เขาเสมอกัน นะคะอันนี้นะ ขึ้นมาประมาณเซน หรือตรงที่เราชอบอะ เซนเป็นกว่าก็ได้ถ้าอยากได้ดอกยาว กดตรงกลางนะแล้วข้างๆก็จะ ห่อเข้ามาเอง มา ขีดที่สามเนาะ อันนี้ที่เราพับเสร็จนะแล้วเราแม็กซ้ำๆขอบเขาก็จะแข็งแรงขึ้น นะครับกดตรงกลางแล้วตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งใจทำดอกใหญ่ เพราะว่ากลีบน้อยแล้วยิ่งดอกเล็กก็กลีบชั้นน้อยชั้นแล้วกลีบน้อย ก็จะไม่สวยอีก ก็จะจะดูเล็กไป ถึงจะดอกกลีบน้อย แต่เราก็ทำให้ดอกใหญ่ได้เนาะ ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ตอนกลีบแรกอะเราไม่ได้ใส่ริมนี้ เพราะเราจะเก็บเอาไว้ตอนนี้อะค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ดอกโต ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวเรากระทงมาใส่ มาค่ะ ใส่กระทง จริงๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ใส่กระทงอันเดียวก็ได้นะ จะใหญ่ครับกระทงเลย แล้วใส่สองกระทง จะแข็งแรงหน่อย เต็มกระทงเลย นี่นะคะ ใส่กระทงแล้วก็โอเคนะ ไม่จมสูง สูงกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ